Vinicius Junior, and he's found a way past. Vinicius Junior will not want to. Bellingham! And more and more and
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า J. Bellingham ร่างนี้เนี่ยเป็นร่างบูทเขียวนะครับร่างทีมชาติอังกฤษนะครับแต่ร่างตีลังกายิงนะครับสำหรับ J. Bellingham ร่างนี้นะครับผมเป็นร่าง Player of the Week นะร่างนี้นะครับจะสูงที่ 186เซนติเมตรอายุ 20 นะครับตัน 103 นะครับถ้าไม่มี boost ก็จะตันอยู่ที่ 103 เหมือนเดิมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับร่างนี้จะสามารถ full สโมสรทีมชาติอังกฤษได้นะครับแล้วก็สโมสรมาดริดได้นะครับผมร่างนี้จะหนักอยู่ที่ 75 นะครับถนัดเท้าขวานะครับผมมันสไตล์ creative playmaker นะครับเล่นได้ในตำแหน่งนะครับกลางรุกนะครับ CMF แล้วก็ CMF นะครับผม overall ก่อน boost ที่ 98 นะครับ boost แล้ว 103 นะครับอันนี้ boost โค้ด88ไอ้โค้ด88 นะครับผมค่าพลังเกมรุก 90ครับ ball control 91 ครับ dribbling 86 ครับการไปกับบอล 88 ครับการส่งสั้น 88 ครับส่งยาว 86 จบสกอร์ 90 ครับลูก heading 75 ครับลูกตั้งเตะ 65 ครับลูกโค้ง 70 นะส่วนตัวว่าลูกโค้งน้อยไปหน่อยนะแถมร่างนี้ได้ค่าพลังเกมรับผมว่าได้มาเยอะใช้ได้เลยนะสำหรับกลางรุกได้ค่าพลังสีส้มสีเขียวมาเนี่ยมีค่าพลังเกมรับ 72 ครับแย่งบอล 77 ครับความดุดัน 81 ครับการช่วยเกมรับ 80 นะครับผมมี speed ที่ 84 ครับ speed ต้น 77 นะครับ Kicking Power 80 ครับ jump 81 ครับความแข็งแกร่ง 83 balance 85 stamina 100 เลยนะ วิ่งได้ 120 นาทีอ่ะใช้ 2 เท้า very high นะครับ ใช้ 2 เท้าได้ดีนะ skill ที่มีนะครับ มี double touch ครับ flip flap ครับ skill sole control ครับ lightning shot ครับ skill ยิงท่ายาก first time shot ครับ one touch pass outside curler skill เกมรับแล้วก็ fighting spirit นะ skill ที่ผมคิดว่าขาดๆมันจะเป็นพวก long range curler long range shooting นะ ไม่สามารถยัด skill ได้นะครับสำหรับร่างนี้ แนะนำว่าไม่ว่าจะเป็นเล่นกลางรุกตัวเดียวหรือเล่นกลางรุกคู่ก็ได้นะ เพราะว่าร่างนี้ใช้ได้ 2 เท้านะ เล่นได้นะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วแต่ถนัดนะ ถ้าอยากจะเอาชัวร์ก็แนะนำเล่นเป็นฝั่งซ้ายนะ เพราะว่าเจ้าตัวถนัดเท้าขวานะครับ เท้าหลักมันเป็นเท้าขวานะครับผม ก็สามารถเอามาเล่นเป็นฝั่งซ้ายได้นะ แต่ถ้ากลางรุกตัวเดียวเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับผม ส่วนตัวนี้เปิดได้ของฟรีก็เลยเอามาลองเล่นถือว่าแจ่มใช้ได้แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าว่า Bellingham ร่างนี้สำหรับผมแล้วเข้ามือหรือเปล่าหรือว่าไฮไลท์จะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิว J. Bellingham ร่างตัน 103 ร่างทีมชาติร่างนี้ครับร่าง Player of the Week มาช็อตแรกเลี้ยงตัดก็มาอย่างสวยแต่ว่ายิงออกไปเฉยเลยครับ มาครับช็อตนี้ครับเพื่อนจ่ายมาครับทางด้านวินีจ่ายมาที่จูจูล็อกมาล็อกมาแล้วก็ซัดหลอดม่วงลูกนี้เรียบร้อย ใส่ซากอ go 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 เข้าไปครับถือว่าสวยครับ เป็นตัวหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าโอเคนะ แต่ว่าผมชอบร่าง hole player มากกว่านะหลายแบบไม่รู้อ่ะมันติดนิสัยเล่นจูดร่างโฮไปแล้วอ่ะแต่ก่อนอ่ะผมชอบเล่นจูดร่างโฮไงมันจะมีจูด box to box จูดโฮแล้วก็ creative playmaker ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ส่วนตัวผมชอบร่างโฮมากกว่านะร่างนี้มันรู้สึกว่ามัน boost แบบ มันไป boost ค่าพลังที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ใช้แบบพวก stamina ความแข็งแกร่ง balance อะไรเงี้ยมันแบบไม่ได้ใช้เยอะอะสำหรับผมผมว่ามันควรไป boost พวกค่าพลังจ่ายบอลก็ได้ค่าพลังการยิง หรือว่าค่าพลังความเร็วหรือ speed หรือ kicking power อะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีครับร่างนี้เป็นร่างหนึ่งที่เก่งของจูดครับไม่ว่าจะร่างไหนผมรู้สึกว่าจูดแม่งเก่งกับทุกร่างอยู่แล้วอะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นกองกลางสายฟรีที่ใครเปิดได้รู้สึกว่าโคตรคุ้มนะเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่า Showtime ที่จะเข้ามาหลังจากคลิปนี้ประมาณ9โมงใช่ปะคือผมลงคลิปนี้น่าจะประมาณ8โมงกว่าๆใช่ปะ9โมงก็จูดShowtime มาใช่ปะใครที่แบบว่างบน้อยอ่ะ ก็สามารถเอาจูดเรื่องร่างนี้เล่นได้นะ อาจจะไม่ได้เก่งเท่า Showtime นะแต่สำหรับผมผมว่าค่าพลังหรือว่าแบบไม่ใช่ค่าพลังเลยค่าพลังด้านนอกอะมันดูสวยถ้าแบบไม่ได้แตกต่าง Showtime Showtime อาจจะตันประมาณ103หรือ104อ่ะตัวนี้ตัน103ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าค่าพลังไส้ในผมว่า Showtime แม่งก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ ในความที่ผมคิดนะ AI Showtime ดีกว่าแต่ถามว่าร่างนี้แย่ไหมสำหรับผมผมว่าไม่แย่เลยครับ เป็นใครที่ขาด creative playmaker ครับ ดาวรุ่งพุ่งแรงสายแบบ เขาเรียกว่าอะไร star ดวงใหม่ของวงการฟุตบอลผมว่าก็ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับสำหรับจูดนะครับนี่ดู จังหวะความพิ้วหรือว่าอะไรเนี่ยผมว่าเล่นได้ดีนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบ hole player มากกว่ามันรู้สึกว่าสอดได้ดีกว่าร่างนี้นะด้วยความร่างนี้มันเป็น creative playmaker นะมันเป็นตัวสร้างสรรค์เกมมากกว่าที่จะเป็นตัวสอดไปหาจังหวะการทำประตูหรือว่าสอดไปจ่ายนะผมรู้สึกว่าบางจังหวะมันเติมช้าๆแปลกๆนะทั้งที่ค่าพลังเกมรุกมันได้มาเยอะใช้ได้นะครับสำหรับจูดร่างนี้นะ ผมลองไปเทียบกับร่างโฮร่างหนึ่งมานะ มันรู้สึกว่าร่างโฮร่างนั้นนะค่าพลังการหาช่องอะน้อยกว่าจูดร่างนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าจูดร่างเนี้ยบางจังหวะมันรู้สึกวิ่งแบบว่า มันไม่ได้วิ่งหาช่องดีขนาดแบบ ไม่รู้อ่ะมันในความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะครับทุกคนแต่ถามว่าเก่งไหมสำหรับผมเก่งครับ ยิงไกลโอเคนะครับ ไม่ได้ดีแบบขั้นดีมากเพราะว่า kicking power ร่างนี้ 80 เองนะ อาจจะแบบไม่ได้ส่องไกลอะไรดีเวอร์นะเนี่ยได้ความพิ้วมาเอียงปั่นอะไรเงี้ยโอ้โห สวยจัดครับ มันก็ยังเก่งในความที่มันเป็นจูดอยู่แล้วนะฮะทุกคน ส่วนตัวผมก็เล่นอยู่แล้วนะ โดยเฉพาะร่างโฮนี่ผมเล่นเนี่ย การจ่ายบอลแบบเนี่ยจ่ายมาคือจ่ายได้เปรียบนะวีนี้ลูกนี้ก็เลยกินง่ายๆเลยด้วยความที่จูดจ่ายมาให้ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรจ่ายมาดีนะ การที่แบบ เพื่อนจะทำต่อมันก็เลยเล่นง่ายนะครับ เนี่ยจังหวะไฮไลท์ครับ double touch ครับเนี่ยครับแล้วก็เอียงครับ แล้วก็ปั่นครับ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ปั่นอะซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งไปเลย ครับจังหวะนี้ปั่นครับโอ้โหโคตรสวย เนี่ยครับจังหวะนี้ครับวินี้ดึงรอเห็นปะมันจะเติมแบบเนี่ยมีจังหวะสอดแบบดีๆอย่างเงี้ยก็มีบางเป็นบางอย่างคือน้อยมากนะจังหวะแบบเนี้ยถ้าเป็นโฮจะหาได้ดีกว่านี้ส่วนตัวรู้สึกว่าชอบร่างโฮตรงที่มันหาช่องได้ดีนี่แหละแต่ว่าร่างนี้ก็ไม่ได้แย่ครับสำหรับผมนะใครได้เปิดได้จะได้ค่าพลัง boost ตรงค่าพลังรวมของทีมได้อีกนะเพราะว่าร่างนี้เป็นร่างที่ค่าพลัง Player of the Week รู้สึกว่าน่าจะสูงสุดแล้วบ้างของจูดถ้าไม่เทียบกับพวก Showtime หรืออะไรนะเดี๋ยวเราไปตัดเกรดเดี๋ยวว่าจูดร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ J. Bellingham ร่างนี้ส่วนตัวผมชอบนะเป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้ดีนะแต่ส่วนตัวผมชอบร่าง Hole Player มากกว่านะครับลงไปทั้งหมด 11 เกมครับซัดไป 10 ประตูกับ2 แอสซิสต์นะครับถือว่าทำฟอร์มโชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะใน rank ช่วงประมาณอันนี้รหัสนี้อยู่ประมาณช่วง D4 D3 เอ้ย D5 D4 นะครับผมก็อาจจะยิงได้ง่ายหน่อยนะสำหรับ J. Bellingham ร่างนี้ ข้อเสียนะสำหรับผมคิดว่าอาจจะเป็นพวกเรื่องความเร็วนะครับแล้วก็ ความเร็วนะครับแล้วก็ยิงแรงนะครับค่าพลัง kicking power มันน้อยไปหน่อยนะครับสำหรับผมนะแล้วก็ไม่มี skill พวก long range curler long range shooting นะจังหวะช่วยปั่นแล้วก็ลูกโค้งอาจจะไม่ดีนะขอตัดเกรดแล้วกันผมให้อยู่ที่ประมาณ 7.5 แล้วกันผมส่วนตัวผมชอบร่าง hole player มากกว่าจังหวะที่เล่นผมรู้สึกว่ามันมีจังหวะที่แบบเติมเกมรุกช้าไปหน่อยนะด้วยความที่มันไม่ใช่ hole player เนาะจังหวะสอดจังหวะอะไรมันอาจจะมีด้วยความที่ผมติดเล่นจูด hole player ไปแล้วอ่ะมันก็เลยแบบว่าพอมาเล่นร่างนี้มันมีจังหวะที่มันเติมช้ามันก็เลยทำให้หงุดหงิดนะครับผมก็เลยให้ประมาณ 7.5 แล้วกันถามว่าเก่งไหมเก่งครับใครที่ขาดกลางรุก creative playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมคล่องตัวตัวสูงตัวใหญ่นะครับแล้วก็ ส่องไกลได้ดีเป็นบางจังหวะแล้วกันเพราะว่าลูกโค้งมันหน้ากรอบมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะก็สามารถเอาจูดไปได้นะเพราะว่าวันจันทร์นี้ก็หรือว่าวันที่ผมลงคลิปเนี่ยก็คือมีจูดร่าง Showtime มาแล้วใช่ปะใครที่ล่าไม่ได้เล่นร่างนี้ได้ก็ถือว่าโอเคอ่ะถือว่าประหยัดงบอ่ะเปิดได้ฟรีหรือว่าเปิดได้โดยการใช้งบแค่300ทองอ่ะออกตัวสุดท้ายอ่ะก็ถือว่าเก่งละตันตั้ง103นี่มันค่าพลังมากกว่า epic บางตัวแต่ว่ามันก็ถามว่ามันมีข้อดีข้อเสียไหมมันก็มีครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว J. Bellingham นะครับส่วนตัวเก่งครับเล่นได้น่าจะเป็นตัวหลัก ID นี้แหละ ID สายฟรีผมนะด้วยความที่มันไม่ค่อยมีกองกลางเยอะถามจริงว่ามันก็มีกองกลางเยอะไหมมันก็มีเควินเดอะบอยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีจูดมาผมก็ชอบจูดอยู่แล้วนะด้วยความที่มันแบบ มันน่าจะเร็วกว่าเดอะบอยอ่ะ ถ้าใครชอบกองกลางตัวรุก creative playmaker ที่มีความเร็วพอประมาณ ก็สามารถใช้ได้นะ เนี่ยเดอะบอยก็ไม่ได้เร็วอ่ะก็74 76อ่ะจูดมัน speed ดีกว่าประมาณนี้แล้วกัน ก็แต่ถามว่ามันจ่ายบอลสู้เดอะบอยได้ไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแล้วกันก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว J. Bellingham นะใครเปิดได้กี่ทองหรือว่าเปิดแล้วมีเอามาเล่นแล้วมีความรู้สึกยังไงมีความคิดเห็นแตกต่างสามารถคอมเมนต์มาได้นะ ก็ฝากช่องทางการติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง IG นะครับ Instagram Facebook สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็ย้ำเสมอนะช่วงนี้ผมฝึกงานนะครับ อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเหมือนแต่ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้มีคลิปเยอะเหมือนแต่ก่อนก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ครับ เดี๋ยวช่วงไหนที่กลับมาทำแบบเต็มตัวเดี๋ยวจะกลับมาทำนะ ขอฝึกงานจบก่อนนะเดี๋ยวจะกลับมาทำแบบเต็มตัวอย่างแน่นอนครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับอ่ะฝากอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน ช่วงนี้ผม stream อยู่ในแอป TikTok นะครับ ต่อไปนี้ก็ stream อยู่ประมาณวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ เพราะว่าหยุดจากการฝึกงานนะ ก็ stream ประมาณ 2 วันนั้น ใครที่อยากไป1-1ด้วย อยากเล่นด้วยก็สามารถเข้าไปเล่นด้วยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาในที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ